สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาติดตามสาระน่ารู้ในช่วงที่ สาม กันต่อนะครับ อย่างที่ได้บอกไปครับคุณลักษณาว่าเทปก่อนหน้านั้น
ค่ะ
เรามีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกผลไม้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปลือกส้มโอเปลือกมังคุดที่เคยผ่านมาใช่ไหมครับ
สำหรับวันนี้ เรามีในเรื่องของเปลือกแอปเปิลมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
วันนี้ เปลือกแอปเปิลใช่ครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของเงาะ
เงาะแล้วก็ลองกองอีกด้วย
และก็ลองกองกันด้วยนะครับ ไปดูกันที่เปลือกแอปเปิลกันก่อนนะครับเขาบอกว่าแอปเปิลนั้นก็เชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ใครหลากหลายคนเนี่ยชอบรับประทานกันอยู่แล้วนะครับ
ชื่นชอบค่ะ
เพราะว่าจะมีคุณสารประโยชน์เนี่ยสารพัดประโยชน์มากมายนะครับ และนอกจากนั้นการรับประทานเปลือกแอปเปิลครับเป็นการลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งปอด หัวใจ และเส้นเลือดตีบในสมองด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าประชาชนมากมายที่รับประทานแอปเปิลนั้นมีการปลอกเปลือกทิ้งโดยไม่ทราบว่ามีประโยชน์นะครับ
บางคนปอกเปลือกด้วย
เปลือกของแอปเปิลเนี่ยมีประโยชน์มากมายเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับว่าตามปกติแล้วครับคุณลักษณา
ค่ะ
แอปเปิลหนึ่งผลเนี่ยจะมีวิตามินซีครับซึ่งเป็นฤทธิ์เป็นสาร antioxidant นะครับสูงเท่ากับวิตามินซี หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม
โอ้โหสิบห้าเท่าเลยเหรอคะ
เป็นไงล่ะครับ สิบห้า เท่าครับ และเมื่อเร็วๆนี้ครับมีรายงานการวิจัยเกี่ยวกับเปลือกของแอปเปิลด้วยนะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่มีสารพฤกษเคมีที่ช่วยป้องกันมะเร็ง
อืม ค่ะ
นักวิจัยครับได้มีการสกัดสารสีแดงของเปลือกแอปเปิลพันธุ์ Red Delicious นะครับ ยี่สิบสี่ ปอนด์และก็ทดสอบผลของสารต้านมะเร็งที่มีในแอปเปิลกับเนื้อเยื่อตับของคนที่มีเซลล์มะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็พบว่าเปลือกของแอปเปิลมีสาร สิบสาม ชนิดครับที่สามารถต้านมะเร็งได้สูงเลยทีเดียว เป็นไงล่ะครับ
โอ้โหเป็นสารต้านมะเร็งได้ถึงสิบสามชนิดแล้วก็แถมมีวิตามินซีถึง
ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
สูง
มิลลิกรัม
สูงกว่า สิบห้า เท่าด้วยกัน
โอ้โห
เออเป็นไงนะฮะ
อย่างนี้ต้องไป ทานและในหนึ่งลูกนี่สามารถแบบว่าคุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย
คืออย่าไปปอกเปลือกแอปเปิลทิ้ง
ไม่ต้องปอกเปลือกคือ
รับประทานได้ทั้งเปลือก
รับประทานทั้งเปลือกเลย
แต่คือยังไงก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนแล้วกัน
โอ้โหถึงไม่ชอบก็ต้องทานแล้วค่ะเพราะว่าปกติเป็นคนชอบติดทานหวานก็เลยไม่ค่อยชอบทานพวกแอปเปิลเท่าไหร่เพราะว่าจะอมเปรี้ยว
ใช่ครับ ใช่ไหมฮะ เพราะมัน เปลือกมันก็จะแข็งๆ ก็ไม่อยากจะทานอยากทานนิ่มๆกรอบๆใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ไม่ไม่อยากจะทานใช่ใช่
ต้องทานแล้วครับ และนอกจากนี้ครับ เปลือกของแอปเปิลเนี่ยยังประกอบไปด้วยสาร antioxidant นะครับโฟลิฟีนโฟลิฟีนอลครับหลายชนิด เช่นสารโปรเอนโทไซยานิติน ช่วยปกป้องอันตรายจากแสงแดดให้กับผลไม้นะครับ กระตุ้นให้เซลล์ทำลายตัวเอง เพื่อป้องกันการเจริญของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยครับ
โอ้โหสารพัดประโยชน์เลย
ส่วนใหญ่หลักๆแล้วจะเป็นในเรื่องของการต่อต้าน
หลักๆจะเป็นมะเร็ง
มะเร็งนะครับ แล้วก็จะมีสารออกซิเดนต์ต่างๆมากมาย และก็จะมีวิตามินซีสูง
อืม
สิบห้า เท่า
โอ้โห
นี่แหละครับประโยชน์ของเปลือกแอปเปิล
ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาแอปเปิลหนึ่งลูกนี่ก็ มีด้วยนะลูกสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทมี
มีไหม แอปเปิลมันราคาแพงใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับความจริงแล้ว
นั่นสมัยก่อนแต่ตอนนี้ราคาถูกลงแล้วค่ะ
อ๋อ เห็นเดี๋ยวนี้มีการนำเข้าจากจีนเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่ก็ราคาก็เลยถูกลง
อ๋อครับ
ค่ะ
จากแอปเปิลจากเปลือกของแอปเปิลครับคุณลักษณา
มาดูกันที่ผลไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งมีรสหวานและดิฉันก็ชื่นชอบมากๆเลยนั่นก็คือเงาะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเงาะเนี่ยมีสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเงาะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่มีขายกันอยู่ทั่วไปนะคะอย่างที่บอกไปเป็นผลไม้ที่ให้รสหวานอมเปรี้ยวนิดนิดนึง
ไปกันที่ ครับ แล้วก็อมเปรี้ยวด้วยใช่ครับ
รับประทานเงาะสดสามารถแก้อาการท้องร่วงชนิดรุนแรงได้ผลเป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้เงาะนะคะนำมาต้มน้ำที่ได้นะคะน้ำที่ได้จากการต้มเงาะเนี่ยจะเป็นยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อแบคทีเรียรักษาอาการอักเสบในช่องปากแล้วก็ยังรักษาในเรื่องของโรคบิดช่องท้องโรคบิดท้องร่วงอีกด้วยซึ่งข้อควรระวังนะคะก็คือเม็ดในเงาะเนี่ยมีพิษค่ะแม้ว่าจะเอาไปคั่วจนสุกแล้วแต่ถ้ารับประทานมากจนเกินไปก็จะมีอาการปวดท้องเวียนศีรษะมีไข้คลื่นไส้อาเจียนดังนั้นไม่ควรที่จะรับประทานเม็ดค่ะก็คงไม่ต้องบอกคุณผู้ชมนะเพราะเราก็คงไม่ทานอยู่แล้ว
อืม ปกติก็คงไม่มีใครรับประทานเม็ดกันอยู่แล้วนะครับ
เออมันก็ปอกเปลือกแล้วเราก็ทานแต่เนื้อเงาะแล้วก็ทิ้งเม็ดไป
ใช่ครับ นอกจากนั้นครับยังมีประโยชน์ของเงาะเนี่ยเขาบอกว่าเงาะสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันครับซึ่งก็เป็นการเพิ่มความหลากหลายให้ผู้บริโภคและที่สำคัญครับเป็นการเพิ่มมูลค่าของเงาะให้มีราคาสูงขึ้นและทั้งนี้ครับเนื่องจากหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วครับไม่สามารถเก็บได้นานเพราะว่าเนื้อแล้วเพราะว่าเนื้อผลจะเละและก็จะมีน้ำหวานเนี่ยไหลออกมานะครับโดยเฉพาะในปีใดที่ผลผลิตเงาะออกสู่ท้องตลาดมากเนี่ยราคามักจะตกต่ำการนำมาแปรรูปเป็นการแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำได้ได้ด้วยนะครับเช่นการทำเป็นเงาะแช่อิ่มอบแห้งการทำเงาะกระป๋องแล้วก็เงาะกวนเปลือกด้วยนี่ครับ
อืมไม่อยากจะบอกว่าช่วงที่ราคาเงาะตกต่ำเนี่ยเห็นไหมคะว่าอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทเอง
เงาะกระป๋องเยอะ ช่วงนั้นจะมีเงาะกระป๋องออกมาในท้องตลาดเยอะมากมายเลย
ใช่นอกจากเงาะกระป๋องเงาะสดนี่ก็ตกราคาแค่สิบบาทเองนะต่อกิโลกรัมดิฉันนี่ซื้อมาที
ใช่ใช่ครับ ล้นตลาดมากช่วงนั้น
ใช่ล้นตลาดแต่ว่าถ้าช่วงที่ราคาสูงๆก็ราคาสี่สิบห้าสิบเลยนะต่อกิโล
ใช่ครับอยู่ที่ช่วงฤดูการผลิตกันด้วย
ค่ะ
ไปกันที่ลองกองกันบ้างครับมาปิดท้ายกันที่ลองกองนะครับเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตและก็ให้ผลผลิตดีในสภาพภูมิอากาศที่ร้อนชื้นนะครับรสชาติของมันครับหวานและก็อมเปรี้ยวเล็กน้อยเช่นกันครับ
ค่ะซึ่งลองกองนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตดีในสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นค่ะมีผลทรงกลมนะคะติดผลเป็นช่อผลสุกผลสุกเปลือกสีเหลืองนะคะเนื้อข้างในจะมีสีขาวใสแบ่งเป็นกลีบๆนะคะรสหวานหรือว่าอาจจะอมเปรี้ยวเล็กน้อยและเนื่องจากลองกองนะคะไม่สามารถที่จะเก็บมาบ่มให้สุกได้จึงต้องมีการเก็บจากต้นในระยะเวลาที่เหมาะสมนั่นก็คือหลังจากที่ผลเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีเขียวอมเหลืองประมาณ สิบ ห้าถึงยี่สิบห้า วัน ซึ่งเคล็ดลับในการแกะเปลือกลองกองนะคะ ก็คือจะใช้เล็บจิกตรงกลางก้นผล เพราะว่าเปลือกจะบางกว่านะคะ แล้วก็จะมียางน้อยกว่าตรงขั้วผล ซึ่งจะมีการค่อยๆฉีกเปลือกออก แล้วก็ตามแนวยาวไปอย่างขั้วค่ะ
ใช่ครับ ลองกองครับเป็นผลไม้ที่นิยมกินกันแบบเป็นผลสดนะครับมากกว่าการจะนำไปแปรรูป
ค่ะ
คุณค่าสารอาหารที่จะได้รับจากการกินลองกองครับก็คือแคลเซียม ฟอสฟอรัสที่จะทำงานร่วมกันนะครับช่วยให้กระดูกแล้วก็ฟันแข็งแรงและนอกจากนั้นครับยังช่วยป้องกันสภาวะกระดูกพรุนวิตามินซีครับช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับรวมถึงสารคาเทชินซึ่งเป็นสารโพลีฟีนอลนะครับที่มีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบและก็ลดระดับระดับคอเลสเตอรอลนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าลองกองยังมีแมกนีเซียมโพแทสเซียมและก็ทองแดงนะครับรวมไปถึงเส้นใยอาหารอยู่มากมายเลยทีเดียวครับ
โอ้โหสำหรับคนที่สูง
สารอาหารเยอะมาก
ใช่สำหรับคนที่สูงอายุอย่างเงี้ยก็ทานได้นะ
น่าจะรับประทานมากๆนะช่วยในเรื่องของ
น่าจะรับประทานมากๆช่วยในเรื่องของภาวะกระดูกพรุนได้ด้วย
ป้องกัน กระดูกพรุน
แล้วก็มีสารในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เราแก่ใช่ช่วยในเรื่องของให้เราแก่ช้าขึ้นนั่นเอง
แก่ชาด้วย ใช่ครับ นอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่าลองกองเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของอาลดความร้อนในร่างกายได้ด้วยถ้ากินไปมากไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการร้อนในได้นะครับเนื้อหวานๆของลองกองเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายแต่ผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควรกินในปริมาณที่จำกัดนะครับขณะที่เม็ดสีเขียวของลองกองที่เราเคยคายทิ้งกันเนี่ยเขาบอกว่าคนโบราณครับใช้เป็นยาขับพยาธิได้ด้วย
ค่ะ โอ้โหเพิ่งทราบ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ฮะผู้นำก็จะมีผู้นำไปใช้กำจัดแล้วก็ควบคุมหนอนแล้วก็แมลงในแปลงผักได้ด้วยโดยใช้วิธีการบดเมล็ดให้ละเอียดนะครับครึ่งกิโลกรัมผสมกับน้ำยี่สิบลิตรทิ้งไว้ค้างคืนกรองเอาแต่น้ำผสมสารจับใบแล้วก็นำไปฉีดพ่นตามแปลงผักนะครับส่วนเปลือกลองกองเนี่ยก็อย่าทิ้งเอานำไปเผาแล้วก็นำไปเผาไฟเนี่ยสามารถไล่ยุงได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเมล็ดเนี่ยก็สามารถทานได้
ใช้ได้หมดทั้งหมดเลยทั้งเปลือกทั้งเมล็ดทั้งผลใช้ได้หมด ทุกชิ้นเลยครับอย่าทิ้งฮะ
เออเมล็ดนี่ก็กลืนลงไปเพื่อที่จะใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้ด้วยไม่ต้องไปซื้อยาถ่ายพยาธิอ๋อ
ถ่ายพยาธิต้องนำมาบดต้องนำมาบดก่อนนะ ต้องนำบดให้ละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวติดคอครับ
อ๋อ ต้องบดก่อนนะไม่ใช่กลืนลงไปทั้งเม็ดเหรออ้าวเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ นำไปบดก่อน
<laughs> ดิฉันก็ยังคิดว่าเอ๊ะจะกลืนยังไงเม็ดใหญ่เหมือนกัน
อ่าสามารถเป็นยาถ่ายพยาธิได้
<laughs> ค่ะ
อ่ามาครับเขาบอกว่าผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงกับลองกองคุณรู้ไหมครับคืออะไร
ค่ะ ลางสาด
อ่า
เออ
คล้ายๆกันใกล้เคียงกันลางสาด
คล้ายๆกันนะคะอย่าหลงนะคะ
อ่าแต่ไม่ใช่คนละชนิดกันนะ
ค่ะค่ะเข้าใจคนละชนิดก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะ
อืม ใช่บางทีก็สับสนนะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยคือลังสาดเนี่ยจะถูกกว่าลองกองค่ะคุณคุณวิรยุทธ์ใช่ค่ะ
อืมราคาถูกกว่าใช่ไหมฮะ แต่เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยลางสาดหรือว่าลางสาดเนี่ยหาค่อนข้างยากแล้ว
ค่ะ
ไม่ค่อยมีใครปลูกละ
ค่ะแล้วก็เนื้อน้อยกว่าลองกองนะคะแล้วก็จะมีใช่มีเนื้อน้อยกว่าแล้วก็มีรสเปรี้ยวกว่าด้วย
คนไม่ค่อยนิยมรับประทานสักเท่าไหร่ อืมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของรายการ INTV News เกษตรแนวใหม่ในวันนี้นะครับสามารถกลับมาติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ